หม่อมทิพวัน กฤดากร ณ อยุธยา หม่อมในพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าบวรเดช หม่อมทิพวัน กฤดากร ณ อยุธยา หรือนามเดิม เจ้าทิพวัน ณ เชียงใหม่ นางข้าหลวงในเจ้าดารารัศมี พระราชชายา และอดีตหม่อมในพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบวรเดช หม่อมทิพวันเป็นธิดาของเจ้าเทพดำรงค์รักษาเขต เจ้าฟ้าเมืองขุนยวม ผู้รักษาชายแดนแถบลุ่มน้ำสาละวิน สมัยพระเจ้าอินทวิชยานนท์เป็นเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ กับเจ้าปิมปา ณ เชียงใหม่ หลานสาวเจ้าราชบุตรสุริยคาต ณ เชียงใหม่ เจ้าราชโอรสองค์ใหญ่ในพระเจ้ากาวิละ หม่อมทิพวันเสกสมรสกับพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าบวรเดช ซึ่งได้พบรักกันในขณะที่เจ้าทิพวันได้เข้ามาอยู่กับเจ้าดารารัศมีในพระราชวังดุสิต มีธิดาหนึ่งพระองค์ แต่ถึงแก่อนิจกรรมตั้งแต่คลอด หลังจากนั้นพระองค์เจ้าบวรเดชได้เสกสมรสกับเจ้าศรีนวล ณ เชียงใหม่ น้องสาวของเจ้าทิพวัน เป็นหม่อมคนใหม่ หม่อมทิพวันจึงกลับไปประกอบอาชีพเกษตรกรรมที่ตำบลแม่แฝก อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ต่อมาพระองค์เจ้าบวรเดชต้องอาญาในฐานความผิดกบฏและหนีไปอาศัยที่ประเทศเวียดนาม จนกระทั่งได้รับพระราชทานอภัยโทษ จึงกลับมาตั้งโรงงานพิมพ์ผ้าที่อำเภอหัวหิน หม่อมทิพวันก็ได้เดินทางไปเยี่ยมเยียนหลายครั้ง ในปี พ.ศ. 2452 หม่อมทิพวันได้มีโอกาสสนองพระเดชพระคุณในการถวายพระอภิบาลแด่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและเจ้านายเล็กๆที่เสด็จไปทรงศึกษาวิชาอยู่ที่ยุโรปในเวลานั้นหลายพระองค์ในฐานะภริยาเอกอัครราชทูตและสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงก็ได้ทรงเมตตาเป็นพิเศษพระราชทานเครื่องประดับกายอย่างสมเกียรติ หม่อมทิพวันได้มีโอกาสรามถวายพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 เมื่อคราวเสด็จประพาสจังหวัดเชียงใหม่ในปี พ.ศ. 2469 และพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์ให้แก่หม่อมทิพวันในครั้งนั้น หม่อมทิพวันได้สร้างเตาบ่มใบยาสูบที่บ้านหนองหาน อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ และเริ่มเพาะปลูกและบ่มใบยาเวอร์ยิเนียเป็นรายแรกของจังหวัดเชียงใหม่เมื่อปี พ.ศ. 2486 หม่อมทิพวันได้บริจาคที่ดิน 9 ไร่เพื่อสร้างวัดเมื่อปี พ.ศ.
2482 และได้เป็นประธานในการสร้างพระวิหารในปี พ.ศ. 2490 สำเร็จเมื่อปี พ.ศ. 2494 ใช้ทุนทรัพย์ส่วนตัวในการก่อสร้าง 81,500 บาท ชาวบ้านจึงได้ขนานนามวัดนี้ว่า วัดทิพวนาราม ในปี พ.ศ. 2483 เจ้าทิพวันได้มอบที่ดินจำนวน 10 ไร่ เพื่อสร้างโรงเรียนประชาบาลประจำตำบลหนองหาน ซึ่งปัจจุบันคือโรงเรียนบ้านหนองหาน ทิพวรรณอุทิศ หม่อมทิพวันได้เคยรับตำแหน่งนายกสมาคมสตรีศรีล้านนา เมื่อปี พ.ศ. 2496 และเป็นกรรมการสมาคมผู้บ่มเพาะปลูกยาสูบแห่งประเทศไทย หม่อมทิพวันถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม พ.ศ. 2497 สิริรวมอายุ 71 ปี